สวัสดีทักทายก่อนบ่ายคลายเครียดครับทุกคน มารอเด็กเรียนพิเศษ ปากซอยประชาอุทิศเก้าสิบ ขึ้นไลฟ์ให้เพื่อนๆ ทักทาย ก่อนบ่ายคลายเครียดครับผม บันทึกคลิปไว้ใช้งาน รอรับนักเรียนเรียนพิเศษครับ ปากซอยประชาอุทิศเก้าสิบก็จะมีร้านเซียเย็นตาโฟนะครับ ข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด เย็นตาโฟนะครับ ร้านนี้ ร้านใหญ่ มีหลายสาขา อันนี้คือสาขาปากซอยประชาอุทิศเก้าสิบ ด้านในกลางซอยก็มีนะครับ มีหลายสาขามากเลย เซียเย็นตาโฟ อร่อยอยู่นะ ข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดร้านเซีย ปากซอยประชาอุทิศเก้าสิบครับ ระหว่างรอรับนักเรียนเรียนพิเศษที่นี่ School of English School of English ขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วยังไม่ออก วันนี้มีแดดครับแต่ว่าไม่ค่อยแรงมาก เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลย อ้าวเดินห่างโทรศัพท์นะเนี่ยเอาโทรศัพท์ไว้ในรถ เดินห่างมากเดี๋ยวสัญญาณหลุด เพราะว่า เชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่ ปล่อย hotspot Wi-Fi จากมือถือ ไปเดินลงไป ไฟ Wi-Fi hotspot สวัสดีครับน้องสุภา แมงปอปีกบางนี่ไม่ใช่สุภา สวัสดีน้องป๋อมแปม เดินไกลโทรศัพท์ไม่ได้เดี๋ยวมันหลุดสัญญาณ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ โอเคเมื่อกี้ลงไปบันทึกคลิปอยู่ สวัสดีทักทายก่อนบ่ายคลายเครียดครับทุกคน